Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ The Clover Clinic นั่นเองนะคะ
ที่ SQ1 นะคะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะ
สยามสแควร์
เราก็จะมาเสริมสวยกันสักหน่อยนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาเลเซอร์ลดรอยสิวนะคะ จริงๆอ่ะเกรซเป็นคนที่มีปัญหาสิวมาตลอดนะคะ แต่ว่าสิวช่วงนี้มันเริ่มหายแล้ว แล้วก็มันจะมีรอยถูกไหมวันนี้เราก็เลยจะมากำจัดมันออกไปจากหน้านะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอ๊ะ คุ้นๆหรือเปล่าเนี่ย มามาก็เพิ่งมาทำนะคะ
ที่นี่ก็เป็นคลินิกเสริมสวยพระเจ้าประจำของมาม่านะคะ
ใช่
เห็นรูปตัวเองป่ะ
เห็นแน่
ทำไมหน้าบวมๆอะ
ตอนนั้นยังไม่ผอม
ครับ กำลังใจเพียบเลยนะเกศอยู่กับหมอเจี๊ยบแล้วสวัสดีค่ะหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องสิวแล้วก็รอยทั้งหมดตรงนี้นะคะ
ได้ ค่ะได้ก็เรื่องสิวก็เหมือนกับว่าวัยรุ่นเนาะมันก็เริ่มมีแบบเรื่องของฮอร์โมนใช่ไหมคะมันก็จะมีเรื่องสิวตามมาเนาะก็วันนี้ที่หมอ plan ไว้ก็คือก็จะให้แบบอาจจะมีต้องมีอุดตันแต่ต้องกดนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะให้ทำเลเซอร์ชื่อ Dual Yellow Laser เนาะก็เป็นเลเซอร์ที่ช่วยสองเรื่องเลยก็คือเรื่องของรอยดำกับรอยแดงสิวนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้ไม่เจ็บ
อืม อืม
ก็คือแบบเป็นผู้ชายแบบว่าแบบกลัวเจ็บก็มาทำได้หมอก็มีเหมือนกัน
ก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าหนูเป็นคนที่กลัว
เนาะ อ่าได้ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะแล้วก็มาทำประมาณสักแบบปกติเลเซอร์ก็ทำประมาณ2 อาทิตย์ครั้งตัวนี้ก็จะมีเหมือนโหมด acne ด้วยก็ช่วยเรื่องสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบด้วยทำให้สิวอักเสบมันแห้งลง
อืม อืม ก็นะช่วงนี้ก็มาพบคุณหมอ2
ใช่
อาทิตย์ครั้ง
ใช่ก็2 อาทิตย์ครั้งก่อนเนาะแล้วก็ระหว่างนี้เราก็ต้องมียาให้ทานะคะเพื่อที่จะช่วยป้องกันไม่ให้อุดตันมันขึ้นมาใหม่นะคะประมาณนี้นะจ๊ะ
อืม นี่นะคะเราก็เริ่มที่การทำความสะอาดหน้าก่อน คือไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะต้องใช้ตลอดเวลาเนาะ เพราะว่าเราออกมาข้างนอกก็เจอแบบฝุ่นควันมลพิษอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นสิวจะไม่เกิดก็ต่อเมื่อเราล้างหน้าสะอาด สบายไหมคะ
สบายค่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย
นอนเฉย
ก็ เดี๋ยวต่อไปเราจะมากดสิวกันค่ะ เพราะว่ามันมีบางเม็ดอยู่
ๆมันมีจะเห็นว่า มีสิวเม็ดๆนะคะแล้วก็ เป็นรอยสิวซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ คือคลิปนี้พีชีพมาก หน้าจริงหน้าสด
ไม่เป็นไรค่ะ
หน้าใกล้ๆ
<laughs>
มีตาข่ายมาพอกหน้าแล้ว <laughs> ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะพี่
มาร์กหน้าค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดผดนะคะ เป็นมาร์กช่วยลดอาการผดรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังกดสิว เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เย็นนะคะ <laughs> สะดุ้ง
สะดุ้งเลยใช่ไหม
ตอนลงเจลดูโอเลเซอร์รอยแดงอะค่ะ ก็จะเย็นๆเหมือนกันนะคะ แต่พอทำเลเซอร์ก็จะรู้สึกอุ่นๆเนาะ บอกไว้ก่อน เผื่อตกใจ
เลเซอร์ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บเลยดูโอ ไม่ระคาย
ชิลๆสบายๆ เผื่อใครมีปัญหาแบบรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช
ก็มารัก่ ษาให้ถูกวิธีเนาะ มาปรึกษาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมุติเราปล่อยทิ้งไว้นานๆอะ คือสภาพผิวมันจะแย่
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอเป็นสิวเยอะๆอะ ผิวมันก็จะแบบเป็นหลุม อีกหน่อยรักษายากจะโดนแบบรักษาเจ็บแล้ว
ใช่
ต้องมายิง e-matrix อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ <chuckles>
เจ็บมาก
เย็นมาก
<laughs> นี่เขาลงเจล เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวทำเลเซอร์แล้ว เลเซอร์วันนี้เขาทำเป็นตัวอะไรเอ่ย
Dual Yellow ค่ะ
Dual Yellow นะคะ เป็นตัวเลเซอร์ที่แบบเป็นแสงสีเหลืองกับแสงสีเขียวอะไรอย่างงี้
โอ้
เย็นหน่อยนะคะ
เย็นขนาด
<chuckles> ตอนทำก็จะนอนแบบสบายเลยค่ะ
เหมือนนวดหน้าเลย
ช
เออิ
ลๆ ใช
ใช่่
สบายมาก
ใจหนูนึกก็เหมือนมีวีที่แบบ
อา
ปืดปืด
ปืดๆมาก
แสงสีเหลืองนี่ช่วยอะไรคะ
อาช่วยลดรอยแดงค่ะอา
ค่ะ แล้วก็เห็นเหมือน
มีลดรอยดำด้วย
บางทีมี
คือมันจะเป็นเหมือน Dual Yellow ก็คือมันจะมีทั้งแสงสีเหลืองกับแสงสีเขียว
ค่ะ
ค่ะมันก็ปล่อยของความยาวคลื่นเพื่อช่วยลดรอยแดงแล้วก็รอยดำ ค่ะ อันนี้ก็จะทำทั่วหน้าก่อน อันนี้เขาเรียก Shining Bright เป็นแบบโหมดของแบบเครื่องถ้าเหมือนอัปเดตซอฟต์แวร์จะเป็น Shining Bright ก็คือช่วยเรื่องหน้าใสแล้วก็ลดพวกรอยด้วยทำให้รอยจางลงนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวมีโหมด Acne โหมด Acne ก็จะเหมือนยิงเฉพาะบริเวณสิวเราจะรู้สึกอุ่นๆนิดนึงนะคะ เนาะแต่ว่าก็ไม่เจ็บเหมือนกันนะเหมือนจะเจ็บน้อยกว่าเลเซอร์ที่น้องเคยทำมา
ค่ะ เหมือนแบบฆ่าเชื้อเนาะลงลึก
อาใช่ฆ่าเชื้อลงลึกแล้วก็ทำให้แบบลดรอยสิวลดการอักเสบของสิวอะไรอย่างเงี้ยเป็นโหมด Acne นะคะ
เป็นไงคะ รู้สึกยังไงเกส
มันสั่นๆมันสั่นๆหรือยังไงไม่รู้ว่ามันแบบ
ฮะ แต่ว่าไม่เจ็บถูกไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่รู้สึกอะไรเลยสบายสบายชิวๆขนลุก
ไม่รู้สึก รู้สึกขนลุก
<laughs> อะไรของเธอ
เหมือนแบบ เด็กผู้ชายก็ทำได้เออเพราะหมอมีเคสเหมือนกันน้องผู้ชายวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาทำเลเซอร์อื่นไม่ได้
อืม
เพราะทำอันนี้ก็โอเคก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นเลเซอร์พื้นฐานเลยเนาะ
อ่าใช่ค่ะเหมือนแบบให้แบบสำหรับแบบว่า ลอยๆทั้งหลาย
ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือดีมากไม่เจ็บเลยนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจอยากทำนะคะ ก็มาได้ที่ The Clover Clinic นะคะ วันนี้ที่เกรซทำเนี่ยเกรซทำที่สยามสแควร์วันนะคะ แต่ว่าเขามีหลายสาขาเนาะก็สะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะ วันนี้เกรซขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย